สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เจ็ดหนึ่งพาเพลินนะครับ วันนี้เรามาดูการเล่นสเก็ตบอร์ดยังไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ
เซิร์ฟสเก็ต
เออเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ของน้องพลอยใสนะครับ วันนี้มาในชุด
เมซิโก
ดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แม่ค้าขายไก่ป๊อปนะครับ ไปแล้วครับ เป็นไงเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย เดี๋ยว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 
สนุกค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
สนุกค่ะ
หนูรู้สึกไงครับเวลาเล่นเซิร์ฟมันอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง
บอร์ดมันเล็กดี แล้วก็ถนัด
เหรอคะ
ค่ะ
ไถเป็นไงคะ
ไถง่ายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ้ากินน้ำเสร็จแล้วไปเอาสเก็ตบอร์ดมาดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
ครับแม่ค้าแม่ค้าขายไก่ป๊อปนะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับฟืบ
เดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก
โอ้เร็วมากเลยนะครับ ดูตูดครับ เดี๋ยวพลอยใส่เขาจะไถสเก็ตให้ดูนะครับท่าเบื้องต้นนะครับ เริ่ม กลับมาลูก อ่า นี่ครับ อ่า เนสโกะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อ่า นี่ครับ แรกๆยังเลี้ยวไม่เป็น ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับ อ่า ปั๊มมาเลย
มาใส่เร็ว
ย่อหน่อย เลี้ยว อ่า ดี ยืมแขน โอเค เอวด้วย เอวด้วย เป็นไงครับวันนี้
สนุกมากค่ะ
อ่าลองโชว์เพื่อนๆหน่อย เข็น ขึ้น วิธียังไง ย่อเข่า บิด โอเค โยกค่ะ เลี้ยวมา นี่ เลี้ยวได้แล้วนะครับ อ่ะ โยก ปั๊ม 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 ปั๊มค่ะ ออกแรง ออกแรงค่ะ ไป บิด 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 โอเค ขึ้น บิด ปั๊ม เอาเป็นไง
ได้เหงื่อ ชะนีที่กินไปสองกิโลได้เอาออกไปแล้ว
คนอะไรกิน
หลังจากที่เมื่อวาน ซ้อมวัดถนนไป
เป็นไง หลังจากโมบอร์ดเป็นไง เล่นดีกว่าเดิมปะความรู้สึก
ดีแก แต่ต้องให้ดีก็ต้องได้อีกอันหนึ่ง
ใช่
ไม่รู้
เป็นไงคะวันนี้
เล่นสนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบอะไรในการ เล่นเซิร์ฟสเก็ตมากที่สุด
ชอบตรงที่มันลง
ramp หมอเขาเรียก ramp
แหลมหมอค่ะ
อืม